ครับ แว่นตาก็ชมพูแหม เรานี่นะ นัดกัน หนูเห็นแม่แต่งเด่นอยู่คนเดียวก็นัดกัน ถุงเท้าก็ชมพู คอนเซ็ปต์นี้แหละสวยแม่นะ แหม สาวๆนี่คงไม่เบา นะ ขอบคุณอะไรนะ ไม่แก่นี่ยังวัยรุ่นโอ้โห ขอบคุณครับ หน้าเขายังตึงด้วยหูเขาก็ตึง ไม่ตึงไม่ตึงยังได้ยินชัดเจน ขอบคุณครับ มาต่อเลยจ้า ขอบพระคุณมากครับ เสียงอยู่ไหนเสียง งานกลางวันก็อย่าอ่อมอย่าอ่อม อย่าอ่อมไรอันเนี่ยอย่าอ่อม ขอเวลา3 นาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมาขอบคุณนะครับ น้องรักใคร อยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้อง พี่รอเวลา รอวันควันตาวางรัก จะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตาจะขอสมัครเป็นแฟนขวัญตามีเวลาให้พี่บ้างไหมและจะมีเวลาให้พี่บ้างไหม ขอบคุณครับ โทษทำไมน้องทำเมินหลอกที่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา มีเวลาให้พี่ปีไหนและจะมีเวลาให้พี่ปีไหน โททำไมน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันขวัญใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนขวัญตา มีเวลาให้พี่ปีไหนและจะมีเวลาให้พี่ปีไหน ขอบพระคุณมากฮะ วันนี้แกนนำนั่งรถซะแล้ว ถอยมาใหม่เหรอจ๊ะ ยี่ห้ออะไรไม่เคยเห็น ขอบคุณครับเข่าแพลง ขอบคุณอะไรด้วยครับได้เลยฮะ ขอบคุณครับ อ๋อได้ครับแม่ขอบคุณครับแม่ ฮะทุกการละครไม่ละครแล้วล่ะบวมฉึงเลย ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดินไปหาโอ้โห เอาละเอามา จ๋า ขอบคุณครับผมครับ ช่วยหน่อยแม่คนหนึ่งขาแพงคนหนึ่งขาบวมเอ้า มา สงสาร FC ไรอัน ขอบคุณครับ ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับถ่ายรูปถ่ายรูป ขอบคุณครับ อาจับมืออีกรูปหนึ่งเอา โอเคจ้ะ อ่ะ นี่ก็ขาบวม นี่ก็เข่าอะไรนะแม่ มันพลิกเมื่อเช้านะไม่เป็นไรเผ็ดไหมมองผู้ชายล้มใช่ไหม โดนของ ไม่หรอก พูดทำไมเอาไม่โดนไม่โดนของเราโดนมีดหมอแน่ ขอบคุณครับ คนนี้ขาบวม รอกันด้วยสิแม่ รอกันด้วยมาด้วยกันก็กลับด้วยกัน เดินไปด้วยกัน ขอบคุณครับนี่เล่าฟัง อยู่สนามบินไงสนามบินเราก็เดินเดินจะไปขึ้นเครื่อง สองคนนี้นั่งวีลแชร์ข้างกันเลย คุยกันเอาเธอไปหาลูกสิฉันปวดขา เธอเดินเลยเธอเดินเลยอ่ะ หนาว ต้องการไม่ละครแล้ววันนี้กระเพกกระเพกเลยนะ ระดับแม่ตุ๊กนี่วิวแชร์หน้าติดเทอร์โบ นะ จะได้คล่องๆหน่อย ขอบคุณนะครับอุ้ยอะไรครับเนี่ย เมลอนเหรอครับแต่ขอเมลอนนะวันนี้นะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับโอ้หนักใช้เล่นมาต่อกันเลยจ้ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะกับฝรั่งนะจ๊ะจ้า จ้าจ้าจ้า ขอบคุณนะครับถ่ายรูปถ่ายรูป ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้ากะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนะถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ ใส่แหวนทอง10 นิ้วเลยนี่ มาดก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแม่ขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไรจะได้มันชอบก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าหออายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิ กระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ ต่อเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย แน่แน่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาเลยน้องคิมเบอรี่ ขอบคุณครับ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย อาจ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยอนาตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เฉยทำตีลูกเซอร์ซึมเมอยังเคยที่โถยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยอนาตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นถ้าตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทำตีลูกเลิกซึ้งเมื่อยังเคยไม่โถยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจานตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณนะ นั่นแหละน้ำเลยโอ้โหกำลังอยากได้เลย